สองรอบแล้วก็แตะมือกันเปลี่ยนใหม่หยุดบอลให้กันนำ หนึ่งรอบบ่ทันได้หนึ่งรอบกลับมาฮอดนี่ยังสิหนึ่งรอบ
สถานที่ของเราก็คือข้างๆบ้านของเรานะคะสวนลูกฟุตบอลก็คือ เก่าแล้วซื้อมานานแล้วนะคะ เริ่มจะผุพัง วันนี้เรามีนักเรียนมาเรียนเล่นฟุตบอลกันอยู่2คนนะคะ ก็คือ น้อง มังกรแล้วก็น้อง เบสนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องมังกรนะคะ เราสอนวิธีการเลี้ยงบอลนะคะ ใช่ไหมมังกร อันนี้เขาเรียกเลี้ยงบอลใช่ไหม
เอาล่ะหยุดไว้แล้วก็เบสต่อเลย
ไม่เริ่มใหม่หรอกเล่นไปเลย
หยุดไว้แล้วก็คันพ่อบ่บอกก็เฮ็ดไปเลย
อันนี้เป็นทักษะขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กที่กำลังจะเริ่มหัดเล่นฟุตบอลนะคะ เก่งมากเลยมังกร
ค่อยๆค่อย
ค่อยๆทำนะครับมังกรสู้
ๆหยุดตีนหยุดบอลไว้
ๆหยุดบอลนี่คือวิธีการเล่นนะคะ โค้ชของเราวันนี้นะคะ ก็คือคุณพ่อของน้องมังกรนั่นเองนะคะ คุณพ่อของน้องมังกรเคยเล่นฟุตบอลให้กับโรงเรียนตอนสมัยเด็กๆเนาะก็มีทักษะ พื้นฐานนิดๆหน่อยๆนะคะ อาจจะไม่เก่งมาก แต่ก็ สามารถสอนเด็กๆได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆรุ่นนี้เขาอยากเล่นฟุตบอลมากเลย แต่ว่าไม่มีคนสอนเขา เราก็เลยใช้เวลาว่างในการ พาน้องๆนะคะ เล่นกิจกรรมวันว่างนะคะ สถานที่เราวันนี้อาจจะแคบไปหน่อย แต่ก็ พอให้เด็กๆเล่นได้เนาะ ค่ะ วันนี้เราก็ ฝึกซ้อมกันแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหลังนะคะ เราจะพา มาดู อันนี้คุณพ่อเล่นนะคะ เนาะเดี๋ยวคลิปหลังนะคะ เราจะพามาดู กิจกรรมของ ไทบ้านชาแนลใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย